ครีมเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ SeefahFamily พาทัวร์นะคะ วันนี้เราจะมาเดินเล่นสวนไฮปาร์คกันค่ะ วันหยุดแบบนี้นะคะ เราก็มาเดินเล่นนะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ อยู่ในเมืองค่ะ บรรยากาศน้ำพุนะคะ อยู่ตรงกลางเลยค่ะของสวน เห็นสายน้ำไหลนะคะ มีเสียงนกร้องนะคะ ท้องฟ้าสีครามนะคะ
คือโบสถ์เซนต์แมรี่ค่ะ ที่อยู่ข้างไฮปาร์คนะคะ
เด็กน้อยหลับไปแล้วนะคะ เหนื่อยค่ะ เดินเอาเงินไปให้กำลังใจน้องๆหน่อยนะคะ ร้องเพลงให้เราฟังทำให้สวนเรานะคะ ร่มรื่นขึ้นมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เรากำลังจะเดินไปซื้อไอติมกันค่ะ เอ กินรสธรรมดาดีกว่าเนาะ ลองชิมดูนะคะ
ครีมเป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ได้ค่ะ
เหมือนสเวนเซ่นไปเหมือน
เหมาะกับ
อะไรนะ แมคโดนัลด์บ้านเราไหม
ประมาณนั้นค่ะ ห้าบาทห้าห้าห้าดอลลาร์ ถ้าเป็นเงินไทยก็ร้อยเหรียญ เอ้ยร้อยบาท
สวนไฮปาร์คนะคะ อยู่ใจกลางเมืองนะคะ ซึ่งสามารถเดินไปช้อปปิ้งต่อได้นะคะ จากการเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจ หรือเราจะเดินไปอีกสวนหนึ่งก็ได้นะคะ Royal Botanic Garden นะคะ ซึ่งคราวหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปชมนะคะ แล้วก็สามารถเดินต่อไปอีกหน่อยนะคะ ก็ถึง Opera House เช่นกันค่ะ เป็นยังไงคะ ดอกไม้หลากหลาย colorful นะคะ เรามาฟังประวัติสวนไฮปาร์คกันหน่อยค่ะ ไฮปาร์คมีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบ เอเคอร์นะคะ ตั้งอยู่ใจกลางธุรกิจของเมืองซิดนีย์นะคะ ได้สร้างขึ้นตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ค่ะ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ รวมทั้งหมดในการสร้าง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีค่ะ และก็ได้ขึ้นเป็นมรดกของ นิวเซาท์เวลส์นะคะ ที่มีความเก่าแก่ที่สุดของประเทศออสเตรเลียค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีต้นไม้ทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบ ต้นค่ะ ถ้ามีใครสนใจอยากเล่นหมากรุกยักษ์นะคะ ก็มาที่กระดานนี้ได้เลยค่ะ ค่อนข้างใหญ่จริงๆ เพราะว่าหมากนี่นะคะ โอ้ my god น่าจะหนักหลายกิโลเหมือนกันค่ะ ต้นไม้ที่เราเห็นเยอะๆแบบนี้นะคะ ใช้เวลาในการปลูกค่อนข้างนานมากๆนะคะ แล้วก็ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีของรัฐนิวเซาท์เวลส์เลยค่ะ จะมีคนจำนวนมากนะคะ ทั่วโลกนะคะ เดินทางมาเที่ยวและท่องเที่ยวที่นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ